ครับ ต่อไปนะฮะเรามาแก้ไขไฟล์ contact edit.php อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ หลังจากปีกาอันสุดท้ายนะครับปีกาของ if else นะฮะ เราจะสร้าง if else อีกชุดหนึ่งนะฮะ เราจะเขียนโค้ด if else อีกอันหนึ่ง if isset นะครับ ถ้าว่ามีการ ถ้าตัวแปรตัวนี้นะครับมีค่าใดๆก็แล้วแต่ เช่น ถ้าตัวแปรชื่อว่า edit save นะครับ มีค่าใดๆก็แล้วแต่นะครับ ให้ ทำงานภายในปีกาดังต่อไปนี้ เห็นนะฮะ ผมใส่คอมเมนต์นิดนึง เมื่อแก้ไข ข้อมูล จะทำงานที่นี่ ตรงนี้นะครับผมใส่คอมเมนต์นิดนึงนะครับ เมื่อเรียกข้อมูลเก่า ไปแสดง จะทำงานที่นี่ โอเค ทีนี้ใน ไฟล์ PHP ของเราเนี่ย นะ เราก็ประกาศตัวแปรนะ string id เท่ากับ string underscore get id นะครับ string fn นะเท่ากับ string underscore get ก็ได้นะฮะ fn นะครับ ก็คือถ้าส่งตัวแปรมา ก็ส่งตัวแปรมาด้วยชื่อ fn นะฮะ เวลาส่งมาแล้วผมก็เอาไปเก็บไว้ในตัวแปร string fn อีกทีหนึ่ง string ln นะฮะ ก็ให้ รับตัวแปร ln แบบนี้ แล้วก็เบอร์โทร tn string tn เท่ากับ string underscore get tn นะครับแบบนี้ โอเคนะฮะ ทีนี้ เรา สร้างตัวแปร sql update ขึ้นมาตัวหนึ่งนะฮะ string sql update นะครับ อัปเดตชื่อ table นะฮะชื่อว่า person นะครับ Set นะฮะ update person set อะไรบ้างนะครับ first name นะครับให้มีค่าเท่ากับ นะฮะแล้วก็ string fn นะครับ แต่ว่ามันอยู่ภายใน single quote นะครับ last name นะฮะ เท่ากับ string ln Tel no เท่ากับ string tn นะครับ where นะครับ id เท่ากับ string id นะครับ จากนั้นนะฮะเราก็ MySQL query นะฮะ string SQL ถ้า MySQL affected row นะครับ ถ้าหากว่ามีผลนะครับผมประกาศอย่างนี้ดีกว่า string rs นะครับ ถ้าตัวแปร string rs นั้นมีผลการดำเนินงานนะฮะคือมี record สักหนึ่ง record เนี่ยถูกกระทำการถูกอัปเดตแล้วเนี่ย ให้นะฮะให้ทำงานต่อไปนี้นะครับ ให้ echo นะครับ yes yes นะครับแบบนี้ else นะฮะ echo no โอเค จบกระบวนการนะครับ <coughs> นะนี่คือฝั่งด้านไฟล์ PHP นะ ทีนี้ด้านไฟล์ contact edit.js เนี่ยเราก็ต้องแก้ไขเช่นกันนะครับ ตัวแปรที่เราจะใช้นะครับคือทุกตัวเลยฮะ id first name last name tel no แล้วก็ที่สำคัญคือ edit save ตัวนี้ต้องระบุนะถ้าเกิดว่าเราไม่ส่งค่าอะไรให้ตัวแปรตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานภายในบล็อกนี้ทั้งหมดเลยนะครับไฟล์ contact edit.html นะเดี๋ยวเราดูปุ่มนะปุ่ม save ชื่อว่าอะไรนะฮะลองคลิกที่ปุ่ม save นะครับ ปุ่ม save นั้นมี id ก็คือ btn save นะ id btn save แบบนี้นะดังนั้น <coughs> นะหลังจากที่ Ajax เขาปิดบล็อกไปแล้วนะครับ หลังจากที่ Ajax มันปิดบล็อกไปแล้วนะเราก็ประกาศเหตุการณ์ของเราขึ้นมาใหม่นะครับ Selector นะฮะ sharp btn save นะฮะ dot tap นะถ้าปุ่มนี้ถูกสัมผัส ให้ทำงาน ดังต่อไปนี้ ผมเรียกฟังก์ชัน e มา ทำงานนะ <coughs> สักครู่นะครับ คลิปนี้ตัดต่อเสร็จแล้ว โอเคนะครับกลับมาเขียนโค้ดกันต่อ เมื่อปุ่ม btn save นะครับปุ่ม save นั้นถูกคลิก เราก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดนั้นน่ะ ทำการบันทึกลงใน <coughs> database ของเรา <coughs> ขอไปนะ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะ สร้างตัวแปรขึ้นมา ทั้งหมด 3 ตัวก็แล้วกันเนาะ3ตัว 3 ตัวคือ first name last name แล้วก็ t name telephone number นะครับ ว่า fn เท่ากับนะครับ selector นะครับ sharp fn dot value ว่า ln นะครับเท่ากับ selector sharp ln dot value ว่า อะไรเอ่ย tn นะครับ selector นะคือดึงค่าออกมานะดึงค่าออกมาจากช่อง text field นะครับ ทีนี้เราจะดึงค่าจากช่อง text field เหล่านี้เอาไปเก็บนะครับ <coughs> ส่วน ID ตรงนี้ผมไม่ประกาศนะครับ เพราะมันประกาศอยู่แล้วข้างนอกนะอยู่ข้างนอกเราเรียก ใช้ได้เลย แล้วก็ ตัวแปรตัวหนึ่งก็คือตัวแปร edit save นะครับ ตัวแปร edit save ตัวนี้เราไม่ต้องประกาศเป็นตัวแปรก็ได้นะครับ เราจะใช้ วิธีการเขียนคู่ในตัวแปรที่จะส่งให้กับ Ajax เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ var send นะ send data var send data เท่ากับ นะครับ ผมประกาศตัวนี้เลยละกัน edit save นะครับ edit underscore save นะเท่ากับ 1 and fn เท่ากับ นะครับ นะฮะ แล้วก็ปิด single quote นะครับ ตามด้วยตัวแปร fn ในบรรทัดที่ 26 นะครับ บวกด้วย single quote นะครับ and ตัวแปร ln เท่ากับ แล้วก็ single quote ปิด บวกด้วยตัวแปร ln ในบรรทัดที่ 27 นะ บวกด้วย single quote นะครับ and tn เท่ากับ บวกด้วยตัวแปร tn นะฮะนี่คือชุดข้อมูลที่จะส่งไปนะครับ โอเคนะครับ จากนั้น string dot ajax string dot ajax นะครับ เปิดปิดปีกาข้างในให้เสร็จเลยนะฮะท้ายนะครับ เราจะส่งแบบ get นะครับ ส่งแบบ get เราจะส่งไปยัง URL ก็คือ contact edit.php data ที่ส่งไปก็คือตัวแปร send data ในบรรทัดที่ 30 นะครับ send data นะครับและมีอะไรอีกไหมเนาะแล้วก็ success นะ success function resp อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะลอง alert นะฮะค่า resp ออกมาดูดิว่ามันส่งค่าอะไรออกมา มันจะส่งค่ามาเป็น yes นะครับ หรือเป็น no นะครับอ๋อตัวแปร id ด้วยนะครับ ผมลืมขออภัย ในบรรทัดที่ 30 แก้ไขเพิ่มเติมนะ เราต้องใส่ and id เท่ากับนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ and id เท่ากับ single quote ปิดนะฮะบวกด้วยตัวแปร id นะตัวแปร id อยู่ในบรรทัดที่ 3 ของ source code นี้โอเค ลองรันดูนะครับ ลองรันจากไฟล์ contactread.html นะ F12 ผม pause ไว้ก่อนนะครับ มันมาละนึกว่าจะช้ากว่านี้โอเคนะครับ ผมคลิกที่ชื่อคนแรกนะครับ แล้วผมคลิกปุ่ม edit โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็แก้ไขได้ละนะฮะผมลองใส่ y เพิ่มขึ้นไปแบบนี้นะครับ แฮร์รี่แบบลากเสียงนะครับ เสร็จแล้วคลิกปุ่ม Save Change นะครับก็มี alert ตอบกลับมานะครับ แต่ว่าเขาแจ้งมาว่า ก็แจ้งกลับมาว่า แสดงว่าฟังก์ชัน MySQL affected row เนี่ยมันไม่ได้รับข้อมูลตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอลอง back กลับมาหน้านี้นะ มันก็อัปเดตนะเนี่ย คลิกปุ่ม cancel เนี่ยใช่ไหมก็มันก็อัปเดตให้นะแสดงว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในหน้า source code ภาษา PHP นะฮะ โอเคนะครับ นะฮะจากไฟล์ contact edit.php นะครับ มันบรรทัดที่ 46 นะครับที่มี error เกิดขึ้นนะครับ นะฮะพบว่า นะฮะผมตัดไอตัว parameter ในวงเล็บออกนะครับผมตัดแล้วก็ save นะครับเดี๋ยวลอง query ใหม่นะครับ ลองคลิก save change นะครับโอเคนะฮะทีนี้ มันก็จะทำการ echo ค่า yes no ออกมาแล้วนะฮะตอนนี้คือมันสามารถอัปเดตค่าลงไปได้แล้วล่ะนะฮะ ผมลองรันใหม่เลยนะครับ contact read.html contact read นะฮะ F12 run นะครับ โอเคนะฮะชื่อแฮร์รี่ก็ผมเติมลากเสียงยาวๆนะฮะเยอะๆแบบนี้ได้ละ ทีนี้เดี๋ยวผมลองแก้ไขนะฮะ เอาสั้นๆมา เอาแฮร์รี่เหมือนเดิมครับ โอเคนะฮะก็ทำงานได้แต่อีกนิดนึงนะครับเพื่อความสมบูรณ์นะครับ ผมจะตรวจสอบตรงนี้นะครับว่า ถ้าตัวแปรตัวนี้ฮะ resp ตัวนี้มีค่าเท่ากับ yes นะครับ ก็ ให้ ไป กลับไปยัง window.location นะครับ window.location hyperlink reference อ้าว href เท่ากับนะครับ ให้ไปเปิดไฟล์หน้า contact read.html นะครับถ้าเกิดเซฟได้แล้วนะครับก็ไปเปิดหน้านี้เลย โอเค นะครับผมลอง refresh นะครับ สมมติผมใส่ภาษาไทยลงไปด้วยอ่ะ แฮร์รี่ นะฮะพอตเตอร์เด็กหม้อครับ คลิก save โอเคนะฮะ ผลคือมันก็ จะ redirect กลับมายังไฟล์ contact read html นะครับ พร้อมกับแสดงผลข้อมูลล่าสุดให้ดูนะฮะลองคลิกดูรายละเอียดก็จะเห็นแบบนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็การแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะฮะขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ